สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันประจำวันศุกร์นะคะ เล่นทั้งวันประจำวันศุกร์ที่ สิบห้า นะคะ หา สิบห้า แล้วเนาะ พรุ่งนี้ สิบห้า นะคะ พรุ่งนี้แอดก็จะสรุปหวยไทยให้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็รวมเลขปฏิทินสรุปใหม่ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็หลงก็ลืมกันอีกนะคะ เดี๋ยวหาว่าแอดไม่ลงให้อีกเด้ แอดลงให้ตั้งแต่วันแรกนะคะ เลขปฏิทินก็เดี๋ยวลืมกันอีกนะคะ เดี๋ยวจะลงย้ำให้อีกทีอีกรอบนะคะ คือมันหลายหวยหลายคลิปค่ะ ป้าไหนจะคลิปหวยลาวพัฒนาอีกเนาะ มาดูกันนะคะ วันนี้ตารางปังมากนะคะ สามารถจับได้ง่ายๆเลย ไม่ใช่เลขหามด้วยนะคะ หูตารางโคตรปังเลยค่ะ วันนี้ใครเอาไปเล่นนะคะ แตกสิบห้ากระดานเลยนะคะ ตารางแตกสิบห้ากระดานเลยค่ะนะคะ ตารางล้วนๆเลยค่ะ ตารางล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีตัวนอกตัวในเลยนะคะ มาดูกันนะคะ แตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยเนาะ ห้าห้าสาม นะคะ ห้าห้าสาม ไม่รู้ว่าแอดใครได้ไหมนะคะ ส่วนแอดก็ขออภัยนะคะ ลืม ห้าสาม ขึ้นไปในตารางค่ะ มาดูอีกที อ้าว ไม่มี ห้าสาม นะคะ ไม่รู้ว่าใครจับ ห้าห้าสาม ได้ไหมนะคะ เมื่อคืนนี้ดาวปกนะคะ แต่วันนี้ตาราง ตารางน่ากลัวมากค่ะ วันนี้ตารางน่ากลัวมาก แอดเห็นตารางแล้วโว้ ตารางของวันที่ สิบห้า นะคะ เอาละครับ ลาวพัฒนาก็น่ากลัวเช่นเดียวกัน เพราะตารางมาแบบนี้นะคะ ดูกันนะคะ ดู ดูนางวินแตกของนางนะคะ นี่วินแตกสามตัวนะคะ แล้วไม่ใช่เลขหาม เลขหามน้อยมากนะคะ นี่ ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ สี่เก้าสาม เจ็ดห้าหก นี่ หกสี่เจ็ด นะคะ นี่พวกนี้ แตกทั้งหมด สิบห้า กระดานเลยนะคะ เสียดายค่ะ ตื่นสายนะคะ แอดตื่นไม่ทันนะคะ โอ้ แอดพลาดมากค่ะ เพราะว่าแอดชอบเล่นสามตัวนะคะ สิบห้า กระดานเลยนะคะ สำหรับตัววินในตาราง วินในตารางคืออะไร ก็คือเอา แปดสามเจ็ด นะคะ ห้าหกเก้าสี่ ไปวินกันค่ะ หลังปีใหม่ไม่แน่อาจจะได้พบแอด <laughs> ได้พบตัวเป็นๆนะคะ แอดอาจจะมาไลฟ์สดให้นะคะ อ้าว ไม่แน่เนาะ อาจจะมีช่องทางให้ติดตามเพิ่มนะคะ ไม่ใช่ช่องทางหวยเดอาจจะเป็นช่องไร้สาระนะคะ เห็นเนาะ เดี๋ยวนะคะ คือแอดขยับมาใกล้เกินหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ แอดได้อุปกรณ์ใหม่มานะคะ ใจเย็นๆเด้อทุกคน เอามันคือเอียงเถอะบัดนี้ เอาเอาแบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวโดนไปโดนมามาก เอฟ ซี เวียนหัวนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะสามตัวนะคะสามตัว มาดูกันนะคะวันศุกร์ที่สิบห้านะคะวันศุกร์ที่สิบห้ากันยายนโอ้ยพรุ่งนี้แนวทางหวยเยอะเลยค่ะก็รอรับชมรับฟังนะคะคืนนี้อาจจะลงหวยลาวพัฒนาให้เลยนะคะ วันศุกร์นะคะวันศุกร์เล่นทั้งวันที่สิบห้าเนาะเล่นทั้งวัน เล่นทั้งวันสูตรนี้นะคะสามารถเอาไปเล่นได้ทุกหวยนะคะอยู่ที่จะเข้าไหมแค่นั้นละค่ะอันนี้เป็นสูตรรวมๆนะคะเพราะวันหนึ่งมีเป็นร้อยหวยพันหวยค่ะแอดทำสูตรไม่ไหวนะคะ วิ่งลูดนะคะแอดให้ไปที่สามสี่ห้าเนาะวันศุกร์ให้ไปที่สามสี่ห้านะคะ ตัวเจาะนะคะสามสี่ สามห้า สามหก สามเก้านะคะสี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เก้านะคะห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเก้านะคะถ้าแอดพูดไวไปก็ดูตามคลิปเอาเลยเนาะ ในตารางนะคะในตารางมี เก้าหกห้าสามเจ็ดแปดสี่ นะคะ เก้าหกห้าสามเจ็ดแปดสี่ เนาะ โอ้ตารางมาตองค่ะน่ากลัวมากค่ะตารางจับตองได้นะคะตองเจ็ดด้วยนะคะ มาดูเลขนะคะเลขมีแต่หามแต่เรียงแต่ตองทั้งนั้นเลยค่ะแปลกมากนะคะพรุ่งนี้ก็ระวังกันไว้นะคะ เก้าเจ็ดเก้านะคะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้า ห้าเก้าห้า ห้าเจ็ดห้า หกแปดหก หกแปดเจ็ดนะคะตารางนะคะตาราง โอ้แอดก็ไม่เคยจับตารางได้อย่างนี้นะคะมีแต่หามแต่เบิ้ลนะคะไปไม่ถูกเหมือนกันหามเบิ้ลเรียงทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้หามตองเรียงต้องบอกว่าหามตองเรียงนะคะตาราง ก็ตัวในตารางแอดเอาขึ้นให้หมดแล้วนะคะวันนี้ไม่น่าจะผิดพลาดนะคะแล้วก็หาหยิบจับตัวอื่นให้นะคะ ตัวที่แอดคิดว่ามันมาบ่อยมันรันบ่อยนะคะช่วงนี้เจ็ดสองก็มาดีนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะส่วนตรงนี้เผื่อใครอยากไปกับแอดนะคะเล่นนะคะเลขบ้านเลขรถนี่ เลขที่แอดเล่นนะคะเล่นตลอดอันนี้ก็เลขวันเกิดเนาะที่ทุกคนรู้เลขวันแอดก็บอกทุกคลิปจนทุกคนรู้บ้านเลขที่แอดหมดแล้วนะคะ <laughs> อันนี้บ้านเลขที่ตัวเองอันนี้บ้านเลขที่แม่อันนี้เลขรถทุกคนก็รู้หมดแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะอันนี้เป็นหวยที่ไม่เคยพลาดนะคะจะติดไว้ตลอดค่ะทุกคนถ้าถูกก็เฮละค่ะถ้าไม่แตกสามตัวเลยก็จุกนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเลขตารางค่ะตารางแล้วก็เลขทูบนะคะสามตัวนะคะส่วนตัวแอดชอบเล่นสามตัวเนาะก็เผื่อใครชอบด้วยนะคะเลขแอดแอดก็จะนานๆทีก็แบ่งปันค่ะ เลขแอดมีอารมณ์ดีอารมณ์ดีวันไหนก็เขียนให้บ้างค่ะวันไหนลืมก็ไม่ได้เขียนนะคะอันนี้เป็นสองตัวนะคะสองตัวที่แอดเล่นประจำแล้วไม่เคย มันก็ออกดีนะคะไม่เคยพลาดนะคะ เป็นพวก เล่นนอกเหนือจากเลขรูดนะคะรูด เจาะนะคะแอดก็จะเล่นเลขส่วนตัวไปด้วยนะคะส่วนมากก็จะได้เลขตัวเองเนี่ยแหละค่ะคืนทุนให้นะคะ หลายตัวค่ะเอาไปพิจารณาดูบางท่านเผื่อชอบเลขแอดด้วยเนาะมาบ่อยนะคะพวกนี้สอง สอง สอง สาม สอง สี่ สาม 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 สี่ สาม ห้านะคะอันนี้เลขทำมาหากินแอดนะคะ นานๆจะลงให้ทีค่ะนานๆจะลงให้ทีนะคะเผื่อมีใครชอบด้วยนะคะเป็นเลขอายุนะคะเลขอายุเลขรถนะคะ เลขอายุเลขรถอันพวกนี้อายุบ้านรถนะคะวันเกิดยังเนี่ยล่ะนี่โอ้อายุไม่มีเนาะในนี้แต่ส่วนมากจะเล่นเนี่ยแหละค่ะอันนี้คือ ที่เล่นทุกทุก นอกเหนือจากวันเกิดของคนอื่นนะคะ ก็เอามาให้ดูค่ะเอามาให้ดูนะคะเผื่อ เอฟ ซี อยากเห็นด้วยนะคะ บางครั้งแอดก็ลืมให้ดูนะคะ บางทีแอดเอาไปเล่นแอดก็ไม่ได้เขียนให้นะคะเลขพวกนี้เนาะ เลขส่วนตัวก็เลยไม่เลขเขาเรียกเลขอะไรเลขทำมาหากินค่ะ ก็เขียนให้บ้างไม่ได้เขียนบ้างนะคะไม่ได้เขียนทุกวันค่ะนอก เพราะว่าส่วนมากจะเป็นเลขตารางมากกว่านะคะที่ให้ แต่เลขทูบนี้จะให้ทุกวันนะคะไม่ใช่จุดทุกวันนะคะเลขทูบแอดจะเขียนให้อย่างนี้ทุกวันนะคะจนกว่าจะทูบวันใหม่นะคะโอ้แต่วันนี้เลขทูบสุดยอดค่ะปังมากค่ะเลขทูบโอ้โห มาหมดเลยค่ะเจ็ดสองหกเจ็ดสองนะคะ สองสองนี่ก็ใช่นะคะเพราะว่าเลขทูบแอดชอบเบิ้ลค่ะนางชอบเบิ้ลจริงๆหวยลาวพัฒนาพรุ่งนี้ระวังเบิ้ลไว้เลยค่ะ ระวังไว้เถอะเจ็ดเจ็ดสองสองหกหกเก้าเก้าเนี่ยค่ะ นี่ละค่ะคืนนี้ก็ตามกันไปนะคะดาวเผื่อหมานเผื่อเฮงเผื่อปังนะคะ สองเจ็ดหก สองเจ็ดเก้านะคะอัดอั้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งเจ็ดศูนย์ไม่ให้ไม่ค่อยให้เราเลยเนาะ โอ้แต่วันนี้เป็นวันที่จุดธูปแล้วปังนะคะตั้งแต่เข้าพรรษามานะคะเข้าพรรษามาอู้ปังจริงๆนะคะ นางแตกอังบายแล้วเด้มีอะไรบ้างอังบายนอยกาชาตินะคะก็ก็รอดูดาวคืนนี้นะคะ แอดว่าน่าจะ ไม่น่าผิดพลาดหน้าดาว นางชอบไปดาวมากค่ะ เอามาดูดาววีนะคะดาววีดาววีเมื่อคืนเราก็ได้ดาวปุกก็ได้นะคะ เห็นว่าง่วงนอนแล้วนะคะดาววีนะคะดาววีแอนให้ไปที่สี่สองเบิ้ลนะคะดาวปุกสี่ห้าเบิ้ลก็คือได้ทบตามเบิ้ลไปอีกแล้วค่ะเพราะเมื่อคืนมาเบิ้ลหน้าใส่เบิ้ลหลังมาเบิ้ลหน้านะคะโอ้ วันนี้ก็ไปพิจารณาดูนะคะสาม สี่ ห้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หกนะคะสี่ สี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เก้านะคะใครที่ยังไม่มีแนวทางเล่นพรุ่งนี้ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะอันนี้เป็นแนวทางรวมๆนะคะแนวทางเล่นได้ทุกหวยนะคะลองหยิบจับไปดูสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ